ค่ะพี่ถนอมท่านผอพร้อมแล้ว
ไปคุยกับท่านผอ.เขตดุสิตนะครับ
ค่ะท่านผอธานินทร์เนียมหอมนะคะอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ท่านผอครับเช้านี้ที่สนามม้านางเลิ้งหรือว่าอุทยานเฉลิมพระเกียรติเป็นไงบ้างครับท่านครับบรรยากาศล่าสุดครับ
สวัสดีครับ ครับก็บรรยากาศตอนนี้ต้องเรียนว่าขณะนี้ผม รับผิดชอบในทำเนียบรัฐบาลอยู่นะฮะตอนนี้เนื่องจากต้องแยกภารกิจเนื่องจากว่าเขตเนี่ยได้รับมอบภารกิจในเรื่องของการจัดทำ
ครับ
ATK ให้กับ แขกของรัฐบาลนะครับประมาณ 200-300 คนที่นี่นะครับ
ครับ
ทีนี้ทางส่วนสนามม้านางเลิ้งเนี่ยนะครับก็ประชาชนตอนนี้ก็เริ่มทยอยเข้าไป
ครับ
ATK ที่โรงเรียนราชวินิต นะครับเพื่อจะเข้าสู่บริเวณพิธีนะครับที่จะวางศิลาฤกษ์ท่านฐานแท่นศิลาฤกษ์วันนี้นะครับ
ครับ
ก็เริ่มหนาแน่นแล้วฮะเริ่มหนาแน่นแล้วฮะแต่การทำ
ครับ
ATK ของเราเนี่ยเราทำมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะรอบหนึ่ง
อืม ครับ
ก็คือทั้งผู้ปฏิบัติงานแล้วก็เจ้าประชาชนบางส่วนที่มาก่อนนะครับ
โอ
ซึ่งขณะนี้ราชวินิตจุดแรกเนี่ยน่าจะหนาแน่นพอสมควรครับตอนนี้ส่วนอีกจุดหนึ่งเนี่ยเราทำ
้
ATK ไว้ที่กรมทางหลวงที่เขตราชเทวีนะครับ
ครับ
ซึ่งทางหน่วยหรือทีมงานที่ต้องรับผิดชอบด้านประชาชนคือท่านผู้ช่วยไกรบุญนะครับก็จะมีรถ shuttle bus เนี่ยในการที่จะทยอยคนนะครับเพื่อจะ ประชาชนที่เข้าเฝ้าเนี่ยเข้าไปอยู่ในพื้นที่บริเวณนั้นประมาณ 6,000 คน นะครับประมาณ
ครับ
6,000 คนนะครับในพื้นที่ส่วนประชาชนที่
หมายถึงว่าในสนามม้านี่รับได้6,000ใช่ไหมท่านฮะ
ข้างในฮะบริเวณด้านในนะฮะได้ประมาณ 6,000 คนนะครับข้างใน
ด้านใน ครับ
ส่วนถ้าเกิดว่าบุคคลที่จะมาเฝ้ารับเสด็จนะครับแล้วส่งเสด็จเนี่ยก็จะสามารถที่จะมาเฝ้าได้ก็คือตรงช่วงทางเข้าถนนศรีอยุธยานะครับซึ่งเป็นเส้นทางเสด็จตรงนั้นนะฮะเราจะ เขาเรียกอะไรขยายพื้นที่ออกไปตามบนทางเท้า นะครับเพื่อให้นั่งเฝ้ารับเสด็จเนี่ยไปจนถึงพระลานพระราชวังดุสิตได้เลย
ครับ
นะครับอันนั้นนั่นคือแผนที่เรากำหนดไว้นะครับตรงนั้น
ครับ อืมคือแน่นอนว่า6,000เนี่ยก็คือเข้าไปในอุทยานหรือในสนามม้านะครับซึ่งแน่นอนนั้นคนมา
ครับผม ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
เห็นท่านผอ.บอกว่ามากันตั้งแต่เมื่อวานเลยเหรอครับท่านฮะ
จับจองใช่ไหมคะ
เมื่อวานมากันแล้วฮะเมื่อวาน มากันทำ ATK กันแล้วทีนี้ในพื้นที่พระราชพิธีเนี่ยทุกคนจะต้อง ATK ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหรือประชาชนครับตรงนั้น
ครับ ครับ
ค่ะ
จะต้องมีบัตรผ่านทุกคนครับ
อ่า ผมไล่จุดให้คุณผู้ชมนึกภาพเห็นภาพออกนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับว่าจุด ATK ตอนนี้เบื้องต้นมี2จุดถูกไหมครับท่านฮะ
ครับ ตอนนี้มี2จุดนะที่เป็นจุดหลักนะฮะแต่
2 จุด
อืม
เราจะมีอีก 2จุดก็คือ
ถนนศรีอยุธยา
เราจะมีจุดสำรองอีก2จุดก็คือตรงถนนพระราม5ตรงช่วงวัดเบญซึ่งเราปิดการจราจรสน.ปิดการจราจรไว้แล้วตรงนั้นอีก1จุด
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ถนนศรีอยุธยาอีกจุดฮะ
ครับ ทีนี้เส้นทางเสด็จที่พี่น้องประชาชนแน่นอนว่าคนที่เขาจะได้วางแผนว่าไปได้ก็คือว่าคือถ้าไปในสนามม้าเนี่ยตอนนี้ถามว่ายังมีที่ว่างให้ไปได้ไหมถ้าไปตรงนั้นนะครับท่านครับ
นี่จุดสำรอง ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ในสนามม้ายังว่างอยู่ฮะ
ยังว่างอยู่
เราจะให้ประชาชนเข้าช่วงประมาณบ่าย 2ครับ
ครับ บ่ายสองพอบ่ายสองบ่ายสองเพราะถ้าพอเต็มแล้วก็ต้องอยู่ตามเส้นทางเสด็จใช่ไหมครับท่านครับ
ช่วงวันบ่ายสอง ครับ ใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
ก็คือรอบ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 
ถูกต้องครับ
สนามม้านั่นเองรอบรอบอุทยาน
ครับ ไม่ได้รอบสนามม้าฮะเฉพาะช่วงถนนศรีอยุธยาที่เป็นเส้นทางเสด็จครับ
ศรีอยุธยานะครับ
ถนนศรีอยุธยาจากพระลานพระราชวังดุสิตมานะฮะจนถึงศรีอยุธยาจนถึง
ครับ
ทางเข้าก็คือตรงข้ามกับสวนจิตรลดานะครับวังสวนจิตรลดาครับ
โอ้ก็คือจากลานพระรูปทรงม้าใช่ไหมครับท่านนะแล้วก็ตรงมา
ครับครับผมครับผม
ก็คืออยู่ฝั่งอุทยานอีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ตรงหน้าวังสวนจิตนะครับ
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ก็ประชาชนก็สามารถที่จะมานั่งรอซึ่งตรงนั้นร่มรื่นมากใช่ไหมต้นมะขามที่ข้างทางเท้า
ต้นไม้ ฮะต้นไม้ร่มรื่นครับฐานะต้นไม้ร่มรื่นครับ
ครับ ฮะ
ซึ่งก็จะมีทางจิตอาสาทางท่านไกรบุญท่านผู้ช่วยไกรบุญเนี่ยดูแลด้านนี้อยู่ทั้งหมดเลยครับจะเป็นหน้าที่ของ
ครับ
อืม
ทางนั้นครับ
ครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่กำลังจะไปวางแผนจะไปนะครับจุดที่จะต้องคือทั้งหมดจะต้องผ่าน
ค่ะ
ATK ก่อนนะครับเหมือนถึงแม้ฉีดวัคซีนแล้วก็ตามก็ต้อง
ถูกต้องครับ
อืม
ATK นะครับ
ครับแต่เฉพาะด้านในนะฮะท่านเฉพาะพี่ถนอมเฉพาะด้านในนะที่เป็นที่ต้อง
ก็คือที่
ATK ส่วนด้านนอกเนี่ยจะเป็นการคัดกรองบุคคลอย่างเดียว
ด้านไหนที่ต้องเข้าไปใช่ไหมคะ
อ๋อหมายถึงว่าที่จะ
อืมถ้าใครจะเข้าไป
เพราะว่ามันจะมีพื้นที่สองพื้นที่
นั่งเฝ้ารับเสด็จตามเส้นทางรับเสด็จเนี่ยนะ
ครับผม
ก็จะคัด
ค่ะ
ครับผมเป็นลักษณะอย่างนั้นครับ
กรองคนนี้เข้าไป
อืม
ฮะ นะครับก็
ซึ่งเราก็มีทั้งหน่วยแพทย์นะฮะหน่วยแพทย์ซึ่งหน่วยแพทย์ขณะนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับอยู่ด้านใน
ครับ
นะครับและที่สำคัญก็คือมีโรงอาหารโรงครัวพระราชทานอยู่ด้วยจะอยู่ฝั่งทาง ถนนพิษณุโลกก็คือทางฝั่งที่เราเข้าสนามม้ากันนะฮะที่เราเรียกว่าสนามม้านางเลิ้งเดิมนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
พิษณุโลกก็คือทางนางเลิ้งเนี่ยจะเป็นโรงครัวพระราชทานซึ่งเรามีเต็นท์พระราชทานแล้วก็จุดบริการน้ำดื่มซึ่งสามารถประชาชนทุกคนเข้าไปที่จะเข้าไปในนั้นนะฮะสามารถรับประทานได้เลยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับตอนนี้ฮะ
อืม ซึ่งว่าไปแล้วประชาชนก็สามารถเดินได้รอบๆถ้าค่อยๆเดินนะท่านนะถ้าสมมุติว่าจะมาจุดที่โรงครัวพระราชทานที่ถนนพิษณุโลกใช่ไหมครับท่านแล้วก็ทานเสร็จปั๊บเดินเสร็จปั๊บแล้วก็เดินไปในตามเส้นทางรับเสด็จได้เลยใช่ไหมครับถ้าข้างในเต็มก็อยู่เส้นทางรับเสด็จถนนศรีอยุธยาไป
ใช่ครับถูกต้องครับ แล้วก็เดิน ครับ ถูกครับรับเสด็จใช้ถนนศรีอยุธยาเส้นเดียวเท่านั้นเพราะว่าท่านเสด็จเส้นนั้น
เส้นเดียว
เส้นเดียวครับส่วนพิษณุโลกนี่ไม่มีเป็นทางเข้า ทางเข้าข้างในเนี่ยเรามีกองทัพภาคที่หนึ่งไปทำเขาเรียกว่ามันเป็นเนินภูเขาใช่ไหมฮะเขาจะไปทำเขาเรียกอะไรทำบันไดเพื่อให้สะดวกในการเดินซึ่งก็จะสามารถเดินได้พอรับทานอาหารเสร็จว่าสามารถเดินข้ามภูเขาเล็กๆเนี่ยนะเนินเนี่ยแล้วก็ไปจุดที่รับเสด็จได้เลย
ครับ ครับ ครับ
ฮะตรงนั้นครับ
ท่านผมไม่ได้ผ่านทางตรงหน้าวังสวนจิตมาสักระยะหนึ่งถ้าพี่น้องประชาชนอยู่ที่หน้าวังสวนจิตก็คือถนนศรีอยุธยาที่เชื่อมกับลานพระบรมรูปทรงม้านะครับ
ครับผม
ถ้ามองเข้าไป
ครับผมครับผม
ในอุทยานนี่มองเห็นไหมครับหรือมันยังเป็นป่าบังอยู่ในแถบนั้นหรือว่าเปิดป่าไปแล้ว
เห็นครับเห็นครับ
เห็นใช่ไหมครับ
เห็นครับจะเห็นง่ายกว่าฝั่งพิษณุโลกครับ
อ่า
เพราะว่าเนินจะลาดออกไปทางถนนศรีอยุธยาครับเนินจะลาดลงไป
ครับ
ครับเห็นครับเห็นครับ
เพราะเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่จะ ปรับปรุงเนี่ยมันจะเป็นป่าต้นไม้ใหญ่ใช่ไหมฮะเราก็จะมองไม่เห็นด้านในที่เป็นสนามข้างในนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็มีการเปิดพื้นที่โล่งกว้างให้สามารถมองเห็นข้างในได้เลย
ถูกต้องครับ ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ค่ะ
ถูกต้องครับเราเปิดรั้วสังกะสีด้านหน้าทั้งหมดเลยฮะเปิดรั้วสังกะสีด้านหน้าเนี่ย
อืม
พอสมควรเนี่ยเพื่อจะให้ประชาชนพระรับเสด็จมองเห็นด้านในด้วยนะครับซึ่งมีการ
ครับ
อืม
ตกแต่งต้นไม้ทำสวนย่อมๆอยู่สวนนึงเลยฮะ
ครับ
ค่ะ
ตรงนั้น
เพราะฉะนั้นไม่เฉพาะแต่ว่าท่านจะรับเสด็จตามเส้นทางเสด็จถนนศรีอยุธยาแต่ยังสามารถมองข้างในในสวนในอุทยานได้เห็นภาพชัดเจนด้วย
ครับ ได้ฮะเห็นครับเห็นครับผม
อืมครับ
เห็นครับผม
ท่านมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับท่านผอครับที่จะบอกกล่าวกับพี่น้องประชาชนที่กำลังจะเดินทางไป
ก็จะเรียน ฝากพี่น้องประชาชนที่จะเข้ามานะครับคือตอนนี้เจ้าหน้าที่เราเนี่ยพร้อมทุกส่วนเพราะเราเตรียมงานมาพอสมควรนะครับในเรื่องของความเรียบร้อยของพื้นที่นะครับในเรื่องของ
ครับ
การดูแลประชาชนทั้งหมดซึ่งเราจะมีทั้งอาหารพระราชทานนะครับน้ำดื่มพระราชทานรถพยาบาลเราก็เตรียมพร้อมทั้งหมดทั้งส่วนของสำนักพระราชวังเองแล้วก็ส่วนของกทมเองนะครับซึ่งกทมเราเนี่ยก็หลายส่วนที่เข้าไปไม่ว่าจะเป็นสำนักการโยธานะครับ การจราจรขนส่งนะครับกองสวนสาธารณะนะครับสำนักการแพทย์ เขตนะครับดับเพลิงนะครับสถานีดับเพลิงนะครับเราเข้าไปดูแลทั้งหมดไปอำนวยความสะดวกให้ทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้ผมว่าตอนนี้เตรียมความพร้อมของพื้นที่เนี่ยน่าจะใกล้ๆ
ครับ
100% อยู่ที่ว่าการแก้ปัญหาเล็กน้อยคำว่าเล็กน้อยก็หมายถึงว่าอาจจะมีปัญหาเขาเรียกว่าปัญหาเฉพาะหน้านะครับซึ่งเราจะต้องแก้ไปเรื่อยๆซึ่งขณะนี้ส่วนของผมเองเนี่ยผมก็ต้องมารับผิดชอบในเรื่องของการทำ
ครับ
ATK ให้กับแขกรัฐบาลซึ่งมีประมาณ200กว่าท่านเนี่ยอยู่ที่ทำเนียบอยู่ขณะนี้นะฮะ
อืม
เ
อื
ค่ะ
พื่อจะนำคณะรัฐมนตรีเนี่ยเข้าไป
ม
เฝ้ารับเสด็จข้างในนะครับตรงนั้นก็
อืม
ครับ
จะแยกกันอยู่ซึ่งเสร็จจากนี้ผมก็ต้องเข้าไปข้างในไปดูพื้นที่อีกรอบหนึ่งครับผม
ครับตอนนี้เขาทำไปถึงไหนแล้วครับท่านครับผอครับในสวนเนี่ยครับ
ห
การปรับปรุงเบื้องต้นเนี่ยทำไปถึงขั้นไหนแล้วครับหมายถึงว่าปรับปรุงสวน
มายถึง
อืมอุทยาน
ซึ่งถ้าตามกำหนดการเนี่ยก็จะเสร็จปี67
ตอนนี้ ครับตอนนี้เนี่ยเป็นวันนี้เป็นแค่ พิธีฮะวางศิลาฤกษ์ ฐานแท่น ในข้างในเนี่ยยังเขาเรียกอะไรยังปรับปรุงยังผมว่ายังไม่เยอะฮะประมาณสัก 10-20% เองเป็นการขุด
ครับ
อืม
คลองตามรูปแบบ ซึ่งวันนี้เนี่ยทางในหลวงและราชวงศ์เนี่ยก็จะมีการปลูกต้นไม้ด้วยข้างในคือปลูกต้นไม้ข้างในด้วยนะฮะตอนนี้ซึ่งเตรียมไว้ประมาณทั้งหมดเนี่ย190 กว่าต้นด้วยครับตอนนี้ซึ่งมีประชาชนและก็คณะรัฐมนตรีปลูกร่วมปลูกด้วยวันนี้แต่ส่วนว่าพื้นที่เนี่ยยังไม่เรียบร้อยครับตอนนี้เป็น
ครับ อยู่ระหว่างการดำเนินการใช่ไหมท่าน
การวางศิลาฤกษ์เป็นเบื้องต้นครับครับผม
อืมค่ะ
นะครับก็เห็นภาพชัดเจนนะคุณผู้ชมดูนะเป็นเลข9ที่สวยงามเลยทีเดียวนะ
ครับผม
สวย
ใช่ครับใช่ครับ
ครับถ้าแล้วเสร็จนี่
มาก
ถูกต้องครับ
297ไร่ใช่ไหมครับท่านครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ297ไร่ครับผม
297ไร่แล้วก็จะเป็นแก้มลิงให้กับกรุงเทพมหานครในการเก็บกักน้ำ
ค่ะ
ถูกครับเพิ่มพื้นที่สีเขียวด้วยครับ
ไว้ด้วยนะครับ ครับแท่นฐานนี่ก็คือแท่นฐานที่วางศิลาฤกษ์วันนี้ก็คือแท่นฐานที่จะ
ก็เป็นสวนสาธาร ณะด้วย
สร้างพระบรมราชานุสาวรีย์หรือเปล่าครับท่านครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับของรัชกาลที่9เราครับ
ครับผม
ถูกต้องฮะ
นะครับ
อืมค่ะ
เอาละครับก็ชัดเจนครับท่านครับครับ
ครับผม ก็ในนั้นก็จะมีอีกนิดหนึ่งฮะในนั้นเนี่ยนะฮะจะมีของเรื่องของการจัดนิทรรศการด้วยนะฮะนิทรรศการของอุทยานอันนี้ไว้ด้วยซึ่งทางสำนักพระราชวังเนี่ยที่เมื่อวานได้ประชุมกันเนี่ยก็คือว่าจะปล่อยให้อีก1วันก็คือพรุ่งนี้
ครับ ครับ
อีก1วันซึ่งพอวันนี้วางเสร็จใช่ไหมฮะพรุ่งนี้ก็จะปล่อยให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าไปชมนิทรรศการแล้วก็ดูความสวยงามของสวนนี้ได้อีกส่วนหนึ่งได้ครับพรุ่งนี้อีก 1วันครับ
อ๋อนะครับวันที่
อืมค่ะ
ครับผม
6ได้อีกหนึ่งวันนะท่านนะ
ไปชมนิทรรศการได้นะคะ
ครับผมครับผมได้อีก1 วันครับ
อืม วันนี้ใครไปไม่ทันเข้าไม่ได้อยู่ด้านนอกนะครับพรุ่งนี้มาแก้ตัว
อืม
ครับ
ใหม่เข้าไปดูด้านในได้เลย
ได้ครับ ครับ
ค่ะ
อ่า
ยังมีอีก1วันนะเพราะว่าทางสำนักพระราชวังบอกว่าให้อีก1วันให้ประชาชนที่สนใจเข้ามาดูแล้วก็ชมความสวยงามของที่เราไปจัดไว้ อีก1 วันครับผม
ครับ ครับผม
ค่ะ
นะครับขอบพระคุณท่านผอ.ธนินทร์เนียมหอมนะครับขอบพระคุณนะครับท่านครับที่ดูแลพี่น้องประชาชนนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับผมครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมครับครับ